ครับผมสวัสดี เอฟ ซี แม็กกี้สายกินนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่งงัวเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เบิ่งปลานะครับผม มื้อนี้มากับน้อง น้องอะไร
น้องพลอยค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องอะไร
น้องกี้ชอบ
มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่นะครับผม วันว่างๆนะครับผม บรรยากาศนี่มันแรงพี่น้องฝนกำลังสิตกนะครับผม เราเราไปไปดูห่านกัน เอ้ย มีห่านด้วยนะครับผมเฮาก็สิไปเบิ่งห่านกันก่อนนะครับผม มา เรามาดูห่านแม็กกี้บ่ได้ออกกล้องนะครับ เดี๋ยวออกกล้องอยู่นะครับบอกจะเปิดคลิปนะครับ แต่ว่าผมถ่ายนะครับผม มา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 นี่มานี่ ดูห่านครับผม ห่านพี่น้องห่าน เสียงดังแน่จังหน่อยเด้อครับ เพราะว่าเขาห่องนะครับ เราก็จะไปดูเป็ดกันต่อเลยนะฮะ ทางนี้ พี่น้องครับ วันนี้นะต้อมไม่อยู่ คุณแม่ก็ไม่อยู่ คุณพ่อก็ไม่อยู่ น้าก็ไม่อยู่นะฮะ อือหือเป็ดเป็ดเป็ด
ไก่ไก่ไก่
ไก่นะครับผม แต่ที่มีคุณตาน้องมะเกียนะครับเรื่องเทียกะ ตาอึงมะเกียนะครับผม วันนี้น่าจะตาหนองมาเกียเป็ดเกียไก่นะครับ เพราะว่าตาอึงเอาหญ้าให้งัวนะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวนะครับพี่น้อง เราจะไปดูวัวกันนะฮะ คุณตากำลังเอาหญ้าให้กินเลยนะฮะ ว่า
เกียงัวเกียงัว หญ้าให้งัว
<laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยวหญ้ามาก็มาให้วัวนะฮะ งัว
อืม ย่านนะ เสียย่าน
<laughs> ก็สิ มีแสงจักหน่อยนะครับผมเพราะว่าแสงสะท้อนเข้ามานี่นะครับผม
จับได้ปะ
ก็สิมืดๆจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับผม วัววัวนะฮะ มันก็สิมืดจักหน่อยนะครับผม
ว้าวทอด ว้าวได้อยู่ตรงไหนนะ
บัววัวนะฮะ
มันเกิดนั้นเป็นไงบ้าง เกิดยังไงเป็นไงบ้างเป็นเป็นยา
มือนี้ก็น้องพ่อยมาเล่นน้ำอยู่ที่บ้านสวนนะครับผม
หัวใจร้องไห้มันโดนลาม
ลูบหัวลูบหัวแล้ว ลูบลูบเออบ่ไปหนังบ่ไปหนังต้น
ว้า
ตัวมีเขาอย่าอย่าไปลูบนะมันดุ
มีตัวนี้
ตัวนี้ดุนะฮะ บรรยากาศยามแลงนะครับพี่น้อง ไม่ใช่บรรยากาศยามแลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
สบาย สบาย
ถ่ายวัวมาถ่ายอะไรให้พี่น้องดูนะครับผม
อืม ก็ตัวนั้นมันไงแล้ว
เราเดินอ้อมดีกว่าตัวนี้ดุ
ไป
โว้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 
ได้อยู่
เฮ้ย เดินอ้อมดีกว่า ดูจากทรงแล้วไม่น่าปลอดภัย ไม่น่าปลอดภัยหรอกครับพี่น้อง
ไปนั่น
คลิปนี้เรียวๆเลยนะคะคลิปนี้ คลิปนี้เรียวๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ดุมากนะครับ
ว้าว เกี่ยวมือก็บอกพี่กี้
ปิดไฟ บรรยากาศยามแลงนะครับผม พี่น้อง ดูครับพี่น้องครับ เขียวเขาเขียวงามนะครับผม เด็กๆไปดูปลากันแล้วนะครับ คุณตาอึ้งมาเกี่ยปลาแล้วนะครับผม
ปลาแบบไหน
ไม่ทันนะครับ
ปลาใส
ปลาเยอะมากนะครับผม
ปลาสีใส
เบิ่งครับพี่น้อง
ปลาใส
บ่อนี้ปลาเยอะนะครับผม เด็กๆมาดูปลากันนะครับผม
มาแบบ
พรุ่งนี้เราจะไป เดินทางไปกราบอะไรนะ ไป
พญานาคพญานาค
กราบพญานาค
แล้วก็
ศรีนาตะคัดนะครับ
กินอะไรอีกนะ
ไม่รู้นะครับ ลืมลืมแล้วครับผมชื่ออะไรไม่รู้นะครับ อยู่ที่นครพนมใช่ไหม
น่าจะใช่
พรุ่งนี้ นะครับผม เฮากะสิไปไหว้
น้อง
พญานาคนะครับผม ผมก็ลืมซื้อแล้วครับพี่น้อง ลืมซื้อแล้วนะครับผม ว่า
นครพนม
แต่ว่าหูอยู่ว่าครับว่าอยู่ที่นครพนมนะครับผม
คอนพลัม
พรุ่งนี้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับผม เฮาก็สิไปไหว้
ไปไปไป
พญานาคนะครับผม
โอ้ปลาใส อืม
ที่คุณนายุ้ย ศรัทธาไปไหว้นะครับผม ศรัทธาทุกคนนะครับพี่น้อง ความ
นี่
ความความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผม แล้วแต่คนเชื่อบ่เชื่อนะครับผม ก็จะไปขอพรอะไรต่างๆแล้วก็ไปไหว้นะครับผม นะครับพี่น้อง ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอามาถ่ายบรรยากาศแล้วก็ ปลาเป็ดไก่ งัวนะครับผม ครับเบิ้งครับผม บ้านสวนเราก็สิมี รังต่อด้วยนะครับ มีต่อมีปลามี เป็ดมีไก่มีงัวนะครับผม ปลาเราก็จะเลี้ยงไว้เยอะๆรอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่บ้านสวนนะครับผม โควิซ่าด้วยครับพี่น้อง บ้านสวนยินดีต้อนรับนะครับผม
โอ้ ลุกไปแล้วลุกไปแล้ว
เฮาก็สิมา เขาก็เขียวครับพี่น้องเขียวงามครับพี่น้อง
ผมยกไปเลยก็
ฝนที่ตกแล้วครับพี่น้องเบื้องทางขึ้นมาแล้วนะครับผม
โอ้คือ
เราก็จะไป ดู อะไรกันต่อนะฮะ
ไม่ต้องไปแม่พี่
บรรยากาศดีครับพี่น้อง ครึมๆนะครับเย็นดีนะครับผม บรรยากาศยามแลงนะฮะ เฮาก็สิไปเบิ่งทางอัน บ่อปลาดุกทางนู้นนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพา เดินไปดูเลยนะฮะ คลิปนี้เลี้ยวๆเลยนะครับผมบ่อย ไม่หยังมากมายนะฮะ คลิปนี้เรียวๆเลยนะครับผม กล่องสั้นก็ขอโทษขออภัยน้ำด้วยครับพี่น้องเพราะว่า ไม่เกี่ยวมือจับนะครับ แล้วก็เดินไปด้วย มันเลยสั่นนะครับผม ทางนี้ก็เป็นไก่บ้านๆนะฮะ ไก่บ้านมีไก่แจ้ด้วยนะครับผม ไก่แจ้นะฮะ พี่น้องเบิ่งครับห้างต่อครับพี่น้อง ร้านใหญ่มากนะฮะ ข้อนี้ก็จะเป็น รวมนะครับ นกยุงครับพี่น้องนกยุง คุณตาอึ่งเกียร์หานอยู่นะครับผม มีเป็ดด้วยนะฮะ มีเป็ดมีเป็ดด้วยนะครับ ทางนี้กับปลาดุกด้วยครับพี่น้องทางทางนี้ปลาดุกนะฮะ ทางนี้ปลาดุกนะครับผม สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทางนี้ก็ดูอยู่นะครับผม ปลาดุก พลาดที่คุณตามาเกียปลาแล้วนะฮะ บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งว่าหลายหรือบ่หลายนะครับผม คลิปหน้าบัด คลิปหน้าลางเที่ยก็ สิถ่ายปลาดุกให้เบิ่งนะครับผม บางทีก็จะถ่ายปลาดุกให้ดูนะฮะ ติดตามชมกันได้นะครับผม มึงไงพี่น้องบรรยากาศสดใสยามมื้อแลงนะครับผม ฝนกำลังสิตกนะครับผม ว้าว ก็สิมีห้างต่ออยู่หันอีกข้างหนึ่งนะครับผม อยู่ต้นนั้นอันนั้นนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ที่บ้านสวนก็ มีเท่านี้นะครับผม ต้น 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 ต้นกระท้อนก็ หมดแล้วนะครับผม ว่ากัน กินนะครับผม กินเนาะหมด ยามด้วยนะครับ กินไปน้ำยังไปน้ำนะครับผมกับเบิดนะครับผม รอกันต่อไปนะฮะ มะเม่าก็หมดนะครับผม โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมก็ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ชมเป็ดชมไก่ที่บ้านสวนนะครับผม โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ จบเพียงไว้ส่ำนี้นะครับ เพราะว่าคลิปมันสิยาวจนเกินไปนะครับผม โอเคครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม็กกี้สายกินด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย